ด้วยนะครับอยู่กับผมสตาร์พิเชษเคยวันนี้เราก็จะมาเล่นโซนิกเอ่อมันมีภาคเดี๋ยวผมจะดู อี พี สามกับสี่ก่อนแล้วกันนะแป๊บนึงนะทุกคน โอเคผมกลับมาแล้วมาดูต่อจากตอนนั้นกันเลย
Doces.
อ๋อ โอ้เสียง
Ainda tô aqui, você não deu.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมหาอันอื่นก่อนนี่ผมก็มาเจอคลิปนี้ ถ้าทุกคนคิดว่านี้เสียงดังก็ ผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้ว ว่าผมไปดูมาว่าคลิปของผมไมค์ของผมมันเบาเกินไป ไม่ไม่ไม่เจคุรุมิคุรุมิ เฮ้ย แก้ไขไม่ได้เหรอเนี่ยอ๋อ งั้นลดลดได้ไหม ลดไม่ได้ ถ้าทุกคนไม่ได้ยินเสียงผมก็ไม่เป็นไร ดูให้ตามใจ โอ้มันมาแล้ว เบาหน่อย ดังเกินไปมุ้ย เฮ้ยนี่ไงที่มันรอดมาเฮ้ยไปขี้ก่อนปวดขี้จากตอนที่แล้วนะ เออ โอ้ยปวดขี้ ไหนดูหน่อยซินี่มันป้ายห้องน้ำมาเนี่ย อืมนี่มันป้ายอะไรเดี๋ยวปวดขี้โอ้โห เฮ้ยอะไรงั้นเจ้านั่นมันยังไม่ตายเหรอเข้าสาลี่มาขี้ อ้าวเฮ้ยหาย อ้าว ไอ้นั่นหายไปไหนอ่ะ ไปดีกว่าไปขี้แล้ว เออ อืม คิดว่าใช้แค่นั้นแล้วตูจะตายอย่างนั้นเหรอ เรียกว่าภาคไทยเลยก็ได้อ่ะ อืมเฮ้ยมึงทำกูเจ็บแสบ โอ้โหห้องน้ำอะไรเนี่ยน่ากลัวชิบหาย จะมาขี้สักหน่อย โอเคแปลไปขี้ดีกว่า หาเดินหาห้องน้ำดีกว่า อืม อืม อ๋อเขาเพิงเหรอไปไปกับข้าวเขาเพิง ไปไปขี้กันดีกว่า มึงจะขี้เหรอ กูไม่ให้มึงขี้เหรอเดี๋ยวฆ่ามึงก่อนนั่นแหละ แม่มยังไม่รู้ตัวว่าตัวโอ้ย อะไร เอ้ยทำไมห้องน้ำมันแปลกๆวะ อะไรอะ ห้องน้ำอะไรวะเนี่ย ห้องน้ำอะไรวะ อืม เฮ้ย ใครอะ ฮ่าฮ่าฮ่าอ้า ยูโซนิก อ้า ตกเออตกแล้วเออ เออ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 ครีมได้ทะลักแน่เออ เออ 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 เออใคร เออ เออ เอออืม เออเออ เออ ขี้จะออกทางปากได้ด้วยอย่างนั้นเหรอ
It's a very sad day for you, isn't it, Doctor?
พูดอะไรอะ What the fuck What the fuck อานิรูบุซัสนาโรโก <laughs> ตายอะ เฮ้ยบักจิมมี่อย่าพูดสิ บักจิมมี่นี่พูดบ่อยเหลือเกิน อืมเพิ่งจะพูดแหละ <laughs> เฮ้ย อะไรเนี่ย ป๊อปแคทเลเวลอุ้ย อุ้ย เป็นไงล่ะ เอาไป เฮ้ย อืมอะไรเนี่ยกินอะไรไม่ไหม เป็นไงล่ะ แอะ หืมจะตายก็ตายโง่เหลือเกิน ปืนอันนั้นไม่ตายปืนพ่นพลังขี้ไม่ตายต้องใช้ปืนอันนี้ ปิดการแจ้งเตือนแม่ม
You just don't get it,
เฮ้ยปิดปุ๊บมาปั๊บ
do you?
เออเออ
Your pride, your self-admiration is your greatest weakness, Doctor.
Surprise motherfucker
Years and years of your life spent deploying your pathetic contraptions in an attempt to defeat me. Were just all for nothing, weren't they?
มือสั่น
No matter what improvements you made, no matter how much you tinkered
อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย
with your little toys,
เฮ้ย What
just all ends in failure.
โอ้โหแตก
And why?
อือหือ
Because I am the universe. I am the ultimate life form. I am life
ชื่อ ดี โอ เหรอเนี่ย I am ดี
and death.
โอ เนี่ย เราจะดูกันแค่ สี่ อี พี กันก่อนแล้วกันนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า สี่ อี พี คืออะไร โห น่ากลัว โอ้โห โอ้ยทำอะไรอ่ะ โอ้ย ยกขึ้นมา
I am
เอื้อ อ่า อ่า คือเมื่อกี้ที่ผมข้ามมาเพราะว่าภาพมันเถื่อนนั่นแหละ เฮ้ยโซนิกแกมาอยู่ตรงนี้ได้ไงวะ เออว่ะโซนิกบินมา เฮ้ยนี่มันเพื่อนโซนิกนี่ โอ้ไอ้อ้วน ขี้ยังไม่สำเร็จ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยพลัง เฮ้ย แล้วไงต่อ ร่างใหญ่ขึ้นเหรอ คือไงแล้วไงต่อ อุ้ย อืมเจ้าเดอะสปริงแท็บส่งอะไรมาเนี่ย โอ้ my god เจ้าเดอะสปริงแท็บน่ารำคาญ เฮ้ยนี่มันที่ไหนทุกคน นี่มันเหมือนในเกมเลยนะ เฮ้ยนี่มัน เอ่อว่าที่เมียโซนิกนี่ไงจริงด้วยว่าที่เมียโซนิกแป๊บนึงนะทุกคนนะผม นี่ไงผมกลับมาแล้วมาดูกันต่อเลย มา เป็นไรอ่ะ อือหือ โอ้เสียงเสียงระดับความดังระดับร้อยยี่สิบ เออทุกคนเนี่ย เหมือนมันจะใกล้จบแล้วว่าดูดิ อี พี นี้ไวมาก เอ้าตา คือผมยังไม่ได้ดูมาถึงตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง อุ้ยเลือด ได้โปรด YouTube โอ้ย อย่าให้ผมปิดเหลือง พวกคุณได้โปรดลดเสียง เป็นยังไง ทำไรโซนิก เฮ้ยโดนชักใหญ่เหรอ ทำไรพวก โอ้โห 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 อะไรวะเนี่ยโคตรเถื่อนเลย แล้วยังไงต่อ โอ้ my god นี่มันตัวที่อยู่กับอีผู้หญิงคนนั้นที่เพิ่งตายหาไปเนี่ย เฮ้ยโซนิก แกจะทำอะไรนอน นอนน่ารัก ทำข้านอนเตรียมตัว โดนลุมกระทืบได้เลยโซนิก อะไรอ่ะ เงียบ เดี๋ยว เห็นอะไรอ่ะ โอ้ my god ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อย่านะ อย่า อย่า โอ้ย ก็ยังชั่วว่ะทุกคน โอ้โหเฉียด เกือบตาย เกือบตาย เอาเฮ้ยโซนิกพวก ใครมันจะหยุดโซนิกได้วะเนี่ย โอ้เฮ้ยมึงทำน้อนเหรอ ไอ้โซนิกมึงโดน เออเฮือ อ่ะเฮือ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่น เอ อาร์ พี เอส แล้วกัน เออ สร้างตัวละครคนดูเนี่ย แต่ผมสร้างไปแล้วนะ โอ้ย อ้าวเฮ้ย ถ้าผมจะสร้างตัวละครคนดูเนี่ย ต่อไปเนี้ยผมจะทำแค่ประมาณสามคนนะ อืม แค่นั้นแหละ มาต่อกันเลย หยุดระหว่างคลิปและคลิประหว่างคำ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดกระดิ่ง ไม่รู้ผมจะทำแบบนี้ทำไม เพราะคนดูใจร้ายไม่ยอมกด ทำอะไรอะพวก อุ้ย ดึงวิญญาณว่ะ เอาไปให้ท่านโซนิกเหรอ โอ้โซนิกเออเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ my god โอ้ อะไรเนี่ย โซนิกร่างนี้มัน โอ้ my god จบหรือยัง โอ้โห มี jump scare ตอนจบ ขอต่อยหน้าคนอัดคลิปได้ไหมเนี่ย ก็สำหรับคลิป เออ อะไรเนี่ยแหละนะ เออ ก็ขอจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวผมจะหาตอนอย่างอื่นนะ ผมจะลองพิมพ์ตอนที่หกก่อนแล้วกันนะ มันจะมีไหมหก คนคิดว่ามันจะมีหกไหม คิดว่าจะมีหกหรือเปล่า มีหกหรือเปล่า มีหกหรือเปล่า แต่ตอนนั้นผมเห็นแม่งมีถึงเก้าเลยนะ อ่ะ ก็จบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนละกัน